สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามจันทรุเบกษาครับสนามกีฬากองทัพอากาศนะครับมารับชมเกมการแข่งขันนะครับฟุตบอลนักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปี
คู่นี้นะฮะ ผู้ชนะคู่นี้ก็จะเข้าสี่ทีมสุดท้ายพบกับทีมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับครั้งที่ห้าสิบเอ็ด นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับพบกับโรงเรียนปทุมคงคานะครับส่วนการบรรยายทุกท่านยังอยู่กับผมครับพีระทรงวนายุทธครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในเกมวันนี้ครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับในชุดสีเขียวขาวนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจอของท่านนะครับ วิ่งมาแล้วซัดเลยครับสลัดโอ้โห ได้แรงเลยครับแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบ ดูภาพช้าครับ จังหวะฟรีคิกของปทุมคงคาครับโอกาสลุ้นครั้งแรกของพวกเขาครับ วิ่งมาแล้วนี่ครับลูกนี้ซัดเต็มๆเลยครับโอ้โหแต่ว่าบอลพุ่งแรงทีเดียวแต่ก็ ยังไม่ตรงกรอบนะครับ ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่า มี คนสำคัญอีกหนึ่งคนที่มาที่สนามด้วยนะครับเป็น กุนซือทีมชาติไทยรุ่น ยู สิบเจ็ด นะครับอย่างมาโค กอเคลนะครับก็อยู่ที่สนามด้วยนะครับมาดูฟอร์มน้องๆนะครับดูว่าจะเรียกใครเข้าไปติดทีมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟอร์มใครดีฟอร์มใครเด่นก็มีโอกาสถูกเรียกติดทีมชาตินะครับ นะครับขึ้นมาทางขวาครับ คุณธรรมจงดีแล้ว มีให้มาเปิดแล้วโมงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ มุมที่เสาแรกมันเหลือไม่เยอะครับแล้วก็ก้มลงไปมงได้นะครับทางด้านของนพภูชิต ครับลุยต่อครับ เปิดมาเสาสองได้มงลูกนี้แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ เป็นทางด้านของนาวินสมบูรณ์นะครับ เปลี่ยนมาครับที่นราธิป นาราธิปรุ่งเรือง ให้ไม่ผ่านครับ แล้วอ้าวครับเข้าถึงบอลเร็วได้แย่งบอลกลับมาได้แล้วยังไงครับหาช่องยิงโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ อีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านนพภูชิตหวนบุญตาครับ ดูภาพช้าครับไปเสียบอลกลางทางครับทางฝั่งของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ แล้วเบียดลูกนี้นพภูชิตแข็งแกร่งกว่าแล้วได้ยิงแต่โอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ ธนพงษ์แก้วระหันครับ หนุนขึ้นมาของธนพงศ์โดนดักได้กลางทางแล้วเคลียร์มาอีกทีนึงครับมงต่อมา ให้ขึ้นมา ครับสลัดไหลต่อมาในกรอบเขตโทษล็อกมาแล้วลองปั่นลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ ได้โอกาสจบอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของนพภูชิตหวนมุนตาครับ อ่าครับ ทุ่มเข้ามาครับ เปิดดงโด่งมาแล้วโมงสกัดได้บอลจังหวะสองยังเป็นของปทุมคงคาครับ จ่ายยัดเข้ามาด้านในแล้วหลุยมาได้ยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบอีกครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะบอลโด่งๆมาตรงนี้ครับมงสกัดแล้ว นี่ครับพยายามจะมงเช็ดออกมาครับเป็นนิชคุณอยู่สำราญครับที่เก็บได้ แล้วจังหวะปั๊มชนะมาได้นะครับ ได้ลองซัดดูครับทางด้านของณรงค์ฤทธิ์อนุราชครับแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบครับฉลับออกหลังได้เป็นลูกเตะมุม
ข้างในครบไหมข้างในครบแล้วไม่ต้องทุบออกมา
คุณทราวิสถามว่ารุ่นสิบหกรุ่นสิบแปดปีโพธินิมิตเข้ารอบไหมครับบอลทอเข้าครับ แข่งพรุ่งนี้นะครับ คู่ที่สองพบกับ โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ อ่าครับบอลของ กีฬากรุงเทพ ยังหาช่องเจาะเข้าไปไม่ได้ต้องคืนหลังกลับมาใหม่ครับ นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาครับให้ทางด้านของนาวินนาวินกระชากและนาวินแล้วโดนเบรกไว้จังหวะนี้ฟาวครับ แล้วมีใบเหลืองด้วยครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะที่พาหนีมาได้ครับทางด้านของนาวินสมบูรณ์ครับ แล้ว รีบตามมาเบรกเลยครับณรงค์ฤทธิ์อนุราช ยังไม่มีชื่อนะครับน่ายังไม่หายนะครับ ไม่มีชื่อจะสำรองแล้วจังหวะนี้ปั่นโค้งแล้วโหหนึ่งศูนย์เลยครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับทางด้านของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ โอ้โห ฟรีคิกสุดสวยเลยครับ ดูภาพช้าครับโอ้โหรูปเกมเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ประตูในช่วงท้ายครับ จากณัฐพิสิทธิ์แก้วศรีสุขครับดูครับปั่นโค้งหนีมือเข้าไปเลยครับพยายามพุ่งมาสุดตัวแล้วครับทางด้านของกิติพันธ์มาดีประเสริฐครับ โอ้โห ดูครับ โค้งมาลูกนี้แล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ แล้วเปิดโด่งมาอ้าวเสียหลักนิดนึงครับโอ้โหเกือบไปครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับก็เป็นทางด้านของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ ออกนำ ทางด้านของปทุมคงคาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากณัฐพิสิทธิ์แก้วศรีสุขครับใน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับของครึ่งเวลาแรกครับ ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ ทางด้านของปทุมคงคาครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจอของท่านนะครับ ส่งณพลเอกสตราครับลงมาเล่นแทนครับ ดูว่าครึ่งหลังจะดีขึ้นหรือเปล่าแล้วตรงนี้กีฬากรุงเทพลุยมาแล้วยังเซฟได้ครับทางด้านของกิติพันธ์มาดีประเสริฐ ดูภาพช้าครับ เปิดมาไม่ดีตรงนี้แล้วโดนตัดไปครับ ก่อนที่จะแทงทะลุช่องมาถึงทางด้านของชัยนันท์ดาววงครับ ยิงด้วยซ้ายแต่ติดทางด้านของกิติพันธ์มาดีประเสริฐครับ
ทำได้เปล่าทำไม่ได้เปลี่ยนนะสกาย
ปั่นลูกนี้แล้วเซฟได้ครับไม่ปล่อยให้หลุดมือครับ
เร็วเดินมาเร็ว
ทางด้านของกิติพันธ์มาดีประเสริฐ เปิดเร็วขึ้นมาด้านหน้าก็ยังติดครับ เปิดเข้ามาก็เคลียร์ทิ้งได้ครับ ตามมาเก็บเล่นครับ แต่ว่าให้มา วิ่งเลยมาอ้าวเราไปแก้แบบนี้ไม่ดีนะครับ ไหลเข้ามาปทุมคงคาปทุมคงคาโอ้โหแต่ ยิงหลุดออกไปเองอีกครับ ดูภาพช้าครับ เนี่ยจังหวะตรงนี้ครับของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ ไปตอกส้นครับเล่นยากครับโอ้โหจริงๆเนี่ย เตะทิ้งออกข้างไปก่อนไม่น่าจะเสียหายครับ โอ้โหเราไป เล่นแบบนี้แล้วก็ สุ่มเสี่ยงที่จะเสียประตูนะครับ ดีที่ลูกนี้ไม่เป็นประตู จ่ายมาณัฐนันท์แก้วสมัครณัฐนันท์ ลากมาณัฐนันท์โยกหนีอีกทีหนึ่งอย่าง ดักได้ครับ
สรุปบิวจะเอายังไง
เอาบอลกลับมาได้ครับทางฝั่งของโรงเรียนกีฬากรุงเทพ แล้วตัดสินใจยิงเลยโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ
จะเล่นไหม กัน
บอลที่ณัฐพิสิทธิ์เปิดโค้งมาเสาสองแล้วได้ยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ มาอีกทีนึงครับ เปิดเข้ามาก็เข้ามือครับของกิติพันธ์มาดีประเสริฐ
นี่ดิจัน ให้มาเลย
บอลสวนกลับของปทุมคงคาครับ ล็อกหนีมาให้อืมแล้ว จับพลิกไม่อยู่ครับทางด้านของ สลัดเดิมสลุง
เปรียบมึงไม่ทำ
วันนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มไม่ออกครับสลัด แล้วตัดบอลได้ของกีฬากรุงเทพตรงนี้ครับ ลากขึ้นมาเปิดมาเสาสองได้พุ่งโหม่งก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ ดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะได้ลุยขึ้นมาตรงนี้ครับ คนที่โหม่งเนี่ย เป็นนาวินสมบูรณ์นะครับ
เมื่อไหร่จะลงมา ต่ำทำไมอ่ะใครเล่นข้างบน เมื่อไหร่ ได้ก็
ให้มาตรงนี้วิ่งวิ่งเติมแล้ว จับแล้ว ลากหนีมาเปิด ขวาได้ครับ ยิงลูกนี้หลุดออกไปครับ แล้วบุญศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ จบเกมครับทางด้านของ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับก็เอาชนะปทุมคงคาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจาก ลูกฟรีคิกนะครับในช่วงทดเวลาครึ่งแรกนะครับ ของณัฐพิสิทธิ์แก้วศรีสุขนะครับ ก็ส่งผลให้ ทางด้านของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับจะเข้าไปพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ สำหรับคู่นี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ